สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของวันพุธนะครับที่ 20 เดือนธันวาครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะผมอยู่ที่ ตรงสถานีรถไฟหัวลำโพงครับอันนี้คือคลองผดุงกรุงเกษมนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้จะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นที่คลองผดุงกรุงเกษมนะครับนี่ครับตอนนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาปรับภูมิทัศน์นะครับยาวนะครับยาวตลอดจนถึงแถวแถว คลองที่มันเกือบทะลุไปถึงตรงท่าเรือริเวอร์ซิตี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับวันนี้นะครับจะดูบรรยากาศนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมานั่งเรือนะครับเป็นเรือยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งก็เป็นของกรุงเทพมหานครนะครับเป็นโครงการที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับคนกรุงเทพมหานครฝั่งแถวๆนะครับ หัวลำโพงนะครับแถวๆรองเมืองนะครับไปยังแถวๆท่าน้ำตรงน่าจะเป็นท่าเรือเทเวศเลยท่านผู้ชมนี่ครับจะให้ดูนะครับตอนเย็นช่วงเดือนธันวานะครับไปปลายปีอย่างนี้ครับ คลองผดุงกรุงเกษมก็จะเป็นคลองหนึ่งนะครับที่มีการประดับประดานะครับด้วยไฟครับสวยงามมากริมคลองนะครับวันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าการนั่งเรือตอนเย็นๆชมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับมีความสวยงามแค่ไหนครับ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะคุณผู้ชมครับสวยงามไหมครับ โอ้ นี่ครับคือเรือไฟฟ้านี่ครับที่วิ่งบริการนี่ก็เริ่มมา หลายๆปีแล้วประมาณปี 2 ปีแล้วครับทุกคนนี่ครับก็ค่าเรือน่าจะประมาณ 10 บาทนะครับถ้าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า แอดมินเคยมานั่งเรือเคยมาอัปเดตที่นี่ประมาณช่วง 3-4 เดือนช่วงหน้าฝนครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวครับเป็นเดือนธันวาครับช่วงคริสต์มาสนะครับ ผมคิดว่านะครับคลองผดุงกรุงเกษมก็จะเป็นอีกคลองหนึ่งที่มีความสวยงามเพราะว่ารอบๆคลองนะครับก็จะมีนะครับคนมาออกกำลังกายมานั่งเล่นแล้วก็มีการประดับประดาไฟสวยงามนะครับมาดูด้วยกันตอนนี้ทุกคนว่า ในคลองผดุงกรุงเกษมครับสวยงามแค่ไหนครับ มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับก็จะมีนะครับคนชาวบ้านแถวนี้ครับมานั่งเล่นมานั่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับ แอดมินเคยมาอัปเดตนะครับคลองผดุงกรุงเกษมเมื่อช่วงประมาณน่าจะเป็นช่วงฤดูฝนครับแต่ตอนนี้คือเป็นเวลาเป็นช่วงของเดือนธันวาครับ ก็คลองน้ำตรงนี้ก็ดูใสสะอาดนะท่านผู้ชมแล้ววันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับพานั่งเรือครับดูบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ ตั้งแต่ ตรงสถานีหัวลำโพงนะครับไปจนถึงนี่ครับแถวแถวท่าเรือเทเวศเลยครับทุกคนเพราะว่าเดือนธันวาเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองครับก็จะมีนี่ครับไฟประดับประดาสวยงามครับตามริมทางริมคลองนะครับก็นี่ครับถ้าใครมีเวลาแล้วก็สนใจนะครับเรือไฟฟ้าเรือยนต์นะครับก็วิ่งบริการทุกวันนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ10 บาทนะครับต่อ1ท่านครับไปกลับก็ประมาณเกือบ20 บาทนะครับก็วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวคลองผดุงกรุงเกษมในช่วงเวลาเย็นๆของ ช่วงกลางเดือนธันวานี้ครับก็ไปเที่ยวด้วยกันเลยครับทุกคน ชมจะให้ดูเรือมาแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับแอดมินจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับว่าตารางเดินเรือของเรือยนต์ไฟฟ้าเรือพลังงานสะอาดนะครับของคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ซึ่งก็เริ่มต้นจากสถานีหัวลำโพงครับไปจบที่ตลาด ท่าเรือเทเวศครับนี่ครับในส่วนของคลองโอ่งอ่างแล้วก็คลองคูเมืองเดิมหรือว่าคลองหลอดนะครับ ยังไม่มีเรือแบบนี้ให้บริการนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็ คลองผดุงกรุงเกษมน่าจะเป็นคลอง เขาเรียกคลองโครงการนำร่องครับให้เรือยนต์ไฟฟ้าวิ่งบริการให้กับ ประชาชนนะครับใช้สัญจรนะครับ ก็เป็น อีกทางหนึ่งครับที่จะลดการปัญหาเรื่องการจราจรที่ติดขัดแล้วก็นี่ครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนนี่ครับของกรุงเทพมหานครครับมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับแอดมินเคยมานั่งเรือนี้แล้วครับแล้ววันนี้อัปเดตก็คือเรือครับจะหมดประมาณทุ่มหนึ่งครับเนี่ย หมายถึงทุ่มหนึ่งจากเทเวศใช่ไหมครับหมด
ค่ะทั้งสองฝั่งค่ะ
อ๋อทุ่มหนึ่งจากเทเวศแล้วก็ทุ่มหนึ่งจากนี่ไปที่เทเวศครับผู้ชมนี่ฮะ10 บาทเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
บริการฟรีค่ะ
อ๋อตอนนี้ฟรีอยู่อ๋อโอเคผมนะครับท่านผู้ชมผมขอโทษนะครับขออภัยครับตอนนี้คือยังบริการฟรีอยู่ครับยังไม่เสียตังค์ฮะนี่ครับไม่ใช่10 บาทนะผู้ชมฟรีครับนั่งฟรีใครไม่มี โปรแกรมไปไหนในช่วงปีใหม่ปลายปีนี้ก็สามารถมานั่งเรือนี่ครับเรือไฟฟ้าพลังงานสะอาดครับของคลองผดุงกรุงเกษมครับนี่ครับหมดทุ่มหนึ่งนะผู้ชมแล้วก็นี่ครับฟรีครับบริการฟรีคล้ายๆกับเป็นการทดลองเดินเรืออยู่ครับในอนาคตเขาก็อาจจะคิดตังค์ครับอาจจะเสียค่าโดยสารแต่ตอนนี้คือฟรีครับท่านผู้ชมนี่ฮะ โอ้สวยงามไหมครับนี่ครับสวยงามมากเลยก็วันนี้ครับเราจะพาดูบรรยากาศด้วยกันครับที่นี่ครับคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยฮะ แอดมินเคยนำเสนอนะครับที่เป็นเครื่องดูดโคลนนะครับเครื่อง ทำความสะอาดคลองครับที่มีอยู่ในคลอง หลอดตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมว่าในอนาคตนะครับหลังจากที่เขาทำความสะอาดคลองหลอดเสร็จแล้วนะครับโดยการขุดดูดโคลนขึ้นมานะครับ คลองผดุงกรุงเกษมก็จะเป็นอีกคลองหนึ่งที่น่าจะใสสะอาดขึ้นครับเพราะว่าเครื่องดูดโคลนก็จะนำมาใช้ที่นี่ด้วยกันเช่นกันครับนี่ฮะ กลางคืนนะครับยิ่งสวยงามนะครับบรรยากาศของคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นแถวคลองหลอดคลองโอ่งอ่างแม้แต่คลองผดุงกรุงเกษมตรงนี้เช่นกันนะครับคือปัญหาเรื่องคนไร้บ้านนี่ครับตรงนี้ก็เยอะครับตรงหัวลำโพงนี่ครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับเขาก็จะมาอาศัยหลับนอนนะแถวๆตัวสถานีหัวลำโพงนี่ครับ นี่ครับเราไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลหรือว่าทางกรุงเทพมหานครครับเขาจะมีนโยบาย จัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องคนไร้บ้านคนจรยังไงบ้างครับ ก็สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือนี่ครับขยะกล่องโฟมกล่องพลาสติกกล่องอาหารนี่ครับเวลากินเสร็จนะครับส่วนมากส่วนหนึ่งก็จะนี่ครับถูกนี่ครับถูกทิ้งลงมายังคลองนี่ครับทำให้นี่ครับแม่น้ำก็สกปรกแล้วก็ดูไม่สวยงามครับแต่นี่ครับให้ดูวันนี้ให้ดูครับตอนนี้ก็ยังสวยงามท่านผู้ชมสวยงามมากเลยเห็นไหมฮะ โอ้ นี่นะครับยังกับเมืองนอกเลยไฟประดับประดายิ่งกลางคืนครับอากาศตอนเย็นๆตอนมืดๆนะครับสวยงามมากก็วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือ ดูคลองบรรยากาศด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับคลองผดุงกรุงเกษมนี้ก็จะเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับทุกคนคือฝั่งซ้ายมือที่ตรงไปตรงนี้ก็คือก็สามารถทะลุไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนของแถวๆสี่พระยาหรือว่าแถวๆริเวอร์ซิตี้ได้นะครับแล้วก็นี่ครับถ้ายาวตรงไปนะครับประมาณเกือบๆ 4-5 กิโลนะครับก็ไปยัง แถวแถวเทเวศแล้วก็ไปทะลุที่แม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันครับก็ทำให้นี่ครับแม่น้ำตรงนี้ก็จะมีเป็นแม่น้ำแบบระบบวนนะครับก็คือหมายถึงว่าแม่น้ำเจ้าพระยาก็สามารถที่จะวนผ่านได้สะดวกแล้วก็นี่ครับถ้าในอนาคตเรามี ระบบน้ำที่ดีขึ้นนะครับในการดูดโคลนหรือว่าการ บำบัดน้ำนะครับที่ดีขึ้นผมคิดว่าคลองผดุงกรุงเกษมก็จะเป็นคลองหนึ่งที่สวยงามแล้วก็น่ามาเดินเที่ยวมากๆเช่นกันฮะ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นทุกคนสวยไหมฮะเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับสนใจจะมานั่งเรือนะครับก็นั่งรถไฟฟ้า MRT มาลงที่สถานีหัวลำโพงแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นท่าเรือนะครับเป็นเรือยนต์ไฟฟ้านี่ฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับก็เรือก็บริการนะครับและเป็นช่วงเช้าด้วยแล้วก็ช่วงเย็นครับแต่ว่าช่วงเย็นก็คือจะหมด รอบสุดท้ายก็คือ1 ทุ่มครับจากสถานีหัวลำโพงไปยังเทเวศแล้วก็จากเทเวศมายังหัวลำโพงก็หมดทุ่มหนึ่งเช่นกันครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแอดมินน่าจะนั่งเรือลำนี้ไปกลับนะครับเพราะว่า อันนี้น่าจะเป็นเรือลำสุดท้ายนะครับนี่ฮะไปถึงโน่นก็ทุ่มหนึ่งแล้วก็จากที่โน่นมาถึงนี่ก็น่าจะเป็นลำสุดท้ายเช่นกันนี่ฮะ ยังให้บริการฟรีนะครับยังไม่ได้เก็บตังค์ครับเป็นคล้ายๆเป็นทดลองวิ่งอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ เรือกำลังวิ่งเลยนะครับจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับของคลองผดุงกรุงเกษมครับในช่วงเย็นๆวันนี้ครับเห็นไหมฮะ ที่เห็นนะครับอยู่ริมคลองก็คืออันนั้นคือคนจรคนไร้บ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือเป็นปัญหาหลักของเราเช่นกันตรงนี้ครับ ให้ดูไฟนะครับทุกคนตอนนี้คือ ช่วงเดือนธันวามกราก็จะเป็นช่วงฤดูการเฉลิมฉลองครับแล้วก็คลองผดุงกรุงเกษมก็จะเป็นคลองหนึ่งครับที่มีการประดับประดาด้วยไฟที่สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะผ่านนะครับในช่วงของแถวๆน่าจะเป็นแถวๆลานหลวงครับท่านผู้ชมแถวๆ ตลาดโบเบ้ครับแล้วก็จะเป็นย่านชุมชนของเมืองเก่าครับไปดูด้วยกันครับว่า กลางคืนการนั่งรถนั่งเรือยนต์นี่ครับดูบรรยากาศของรอบๆกรุงเทพมหานครโดยเรือเนี่ยครับ จะมีอะไรที่สวยงามและก็น่าสนใจแค่ไหนครับเนี่ยเรือวิ่งเงียบมากท่านผู้ชมครับ ไม่มีเสียงเลยครับเพราะเป็นเรือพลังงานไฟฟ้าครับเนี่ย การเดินทางใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยไปกลับก็ประมาณ1ชั่วโมงได้นะครับ โอ้ให้ดูบรรยากาศทุกคนครับ ให้ดูครับสวยงามจริงๆเลย แทบไม่น่าเชื่อนะทุกคนว่า ถูกและดีและก็ฟรีครับยังมีในโลกนะท่านผู้ชมถ้าใครอยากจะมากรุงเทพมหานครและอยากมาชมเมืองนะครับ ก็ขอให้มานะครับผมไม่แน่ใจว่าการ ให้บริการเรือยนต์ไฟฟ้านี้ครับเขาจะให้บริการฟรีไปถึงเมื่อไหร่ครับแต่ว่าณช่วงตอนนี้เดือนนี้นะครับ ยังให้บริการฟรีครับนี่ครับใครมาเที่ยวสงปีใหม่ของกรุงเทพมหานครครับอย่าลืมนะครับเดินทางมาที่หัวลำโพงแล้วก็ นั่งเรือชมวิวบรรยากาศนะครับช่วง6 โมงเย็นครับเป็นเวลาดีครับเนี่ย ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับเนี่ย ตอนเช้าก็มีให้บริการนะท่านผู้ชมตอนเช้าๆก็มีบริการสำหรับคนออฟฟิศนะครับที่มาทำงานนะครับเดินทางมาทำงานแล้วก็ช่วงเย็นนะครับก็จะหมด เที่ยวสุดท้ายทุ่มหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้ให้ดูสวยงามไหมครับผู้ชมเนี่ย ก็สวัสดี FC ที่อยู่เมืองนอกนะครับทุกคนคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือแถวๆเอเชียครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนแล้วกันนะทุกคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและปีใหม่นะครับที่จะถึงนี้นะครับทุกคนนี่ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขในช่วงเดือนธันวาแบบนี้ครับนะครับแอดมินก็จะนำภาพสวยๆแบบนี้มาให้ดูครับเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับทุกคนเนี่ยครับ โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในส่วนของบริเวณแถวๆตลาดโบ๊เบ๊นะทุกคนนะครับ ธงทางเดินนะทุกคนเลียบคลองแถวโบ๊เบ๊ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาปรับภูมิทัศน์เรียบร้อยแล้วครับสวยงามน่าเดินเช่นกัน ให้ดูบริเวณแถวโบ๊เบ๊นะครับนี่ฮะ เสร็จแล้วครับทางเดิน เมื่อประมาณช่วงต้นปีนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับทุกคนตอนนี้คือเสร็จแล้วให้ดูนะครับก็นี่ครับมีการติดไฟประดับประดารอบริมคลองนะครับสวยงามเช่นกันนี่ฮะ อากาศวันนี้เย็นสบายนะท่านผู้ชมกรุงเทพมหานครช่วงวัน2วันนี้อากาศอุณหภูมิเริ่มลดลงครับช่วงเย็นๆตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ20องศาครับ20 22 23องศาครับถือว่ากำลังสบายครับนี่ฮะ แล้วระดับน้ำที่ผ่านเข้ามานะครับสูงมากเลยทุกคนนะครับเรือก็สามารถวิ่งได้สบายเลยครับนี่ฮะ โอ้โฮสวยงามเลยครับ มาดูบรรยากาศนะครับกรุงเทพมหานครด้วยกันช่วงคนครับช่วงเย็นนี้ครับนี่ฮะแถวเมืองเก่านะทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในโซนของบริเวณแถวโบ๊เบ๊ครับท่านผู้ชมจะให้ดูตลาดโบ๊เบ๊นะครับเนี่ย กรุงเทพเปลี่ยนไปมากทุกคนพัฒนาไปมากครับทุกคนถ้าใครไม่ได้มากรุงเทพในช่วง 5 ปีหรือว่า 10 ปีนะครับพอกลับมาที่นี่นะครับจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบขนส่งแล้วก็นะครับถนนหนทางฟุตบาทนะครับเขาทำดีขึ้นเยอะนะทุกคนเยอะมากจริงเลยอันไหนที่ดีเราก็ขอชมเชยนะครับทุกคนเพราะว่าเราอยากให้กรุงเทพนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ใครก็อยากมานะฮะ นี่ครับ ฟุตบาททางเดินแถวๆตลาดโบ๊เบ๊ตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนนะครับก็เนี่ยจะมีคนนะครับมาออกกำลังกายมาเดินเที่ยวเนี่ยฮะ ว้าวนี่ ท่านผู้ชมตรงโซนนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมนะครับ ระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมกับคลองแสนแสบครับอันนี้คือตรงไปก็จะเป็นคลองแสนแสบครับนี่ฮะ ว้าวสวยงามมากเลยครับทุกคน อ้าวทุกคนจะให้ดูนะครับให้ดูไฟนะครับแถวๆนี่ครับกระทรวงพัฒนาสังคมและก็มนุษย์นะครับท่านผู้ชมนะครับตรงเนี้ยสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์นะครับสวยงามไหมฮะ บรรยากาศของคลองผดุงกรุงเกษมท่านผู้ชมนะครับนี่ครับนั่งเรือครับเที่ยวชม แสงสีเสียงนะครับของไฟตอนกลางคืนนี้ครับรอบๆคลองผดุงกรุงเกษมครับท่านผู้ชมนี่ฮะ คนสวยงามมากให้ดูบรรยากาศนะครับอันนี้คือนี่ครับนี่คลองนะครับแถวๆน่าจะเลยโบ๊เบ๊มาครับเป็นตลาดแถวๆคลองมหานาคครับท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับ สวยไหมครับสวยมากเลยให้ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โฮทุกคนสวยงามจริงเลยเนี่ย หลังจากเขาทำเสร็จแล้วสวยงามมากท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมครับทางเดินฟุตบาทนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้เราอยู่แถวสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติครับทุกคน อันนี้คือแถวไหนพี่มหานาคใช่ไหมครับ ตลาดมหานาคอ๋อครับเลยมาแล้วนะครับ ให้ดูไฟทุกคนให้ดูสวยงามมาก สวยงามแค่ไหน ว้าว โอ้ย อันนี้คือนางเลิ้งแล้วใช่ไหมครับโอ้ท่านผู้ชมแอดมินรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะมันสวยจริงๆครับได้ดูครับ ภาพจริงสวยกว่าในกล้องนะท่านผู้ชมสวยกว่าในกล้องเลยฮะ อันนี้คือแถวนางเลิ้งครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมจะให้ดู นี่ครับเห็นไหมครับเรือสวนมาแล้วครับนี่ก็จะเป็นเรือที่ออกมาจากเทเวศนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ แอดมินคิดว่าไฟที่ใช้ประดับประดานะครับในรอบคลองผดุงกรุงเกษมน่าจะเป็นแค่ช่วงเดือนธันวามกราแค่นั้นนะครับไม่ได้ตลอดปีนะครับเนี่ย ก็นี่ครับถือเป็นโอกาสดีนะครับถ้าใครมากรุงเทพมหานครครับแนะนำเลยครับนั่งเรือนะครับนั่งเรือเที่ยวรอบคลองนะครับเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ท่านผู้ชมครับแถวนี้ก็จะเป็นแถวๆถนนราชดำเนินนะครับจะให้ดูนะครับไฟ ช่วงนี้ของถนนราชดำเนินก็สวยงามมากเช่นกันครับประดับประดาไปด้วยแสงไฟหลอดไฟต่างๆนะครับตึกที่เห็นก็คือตึก UN นะครับตึก United Nations ครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมครับข้อดีของเรือยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานสะอาดนะครับสิ่งหนึ่งก็คือนะครับมันจะไม่มีเสียงเลยครับทุกคนนะครับเสียงจะเบามากแล้วก็อีกหนึ่งก็คือมันจะไม่มีมลภาวะทางอากาศเลยครับทุกคนจะไม่มีเครื่องยนต์มีเสียงดังเหมือนเรือที่วิ่งให้บริการในคลองแสนแสบครับนี่ครับข้อดีของเรือครับเรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยฮะ ว้าวทุกคนให้ดูสวยงามมากเลยครับเนี่ย ให้ดูไฟตอนกลางคืนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวนะครับนั่งเรือนะครับเรือยนต์ไฟ ฟ้านะครับพลังงานแสงอาทิตย์ครับซึ่งเป็นเรือพลังงานสะอาดครับรอบๆคลองผดุงกรุงเกษมนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าคลิปนี้คงได้รับประโยชน์ได้สาระนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับคืนนี้เย็นนี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ